สวัสดีครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะที่สอง พฤศจิกายนครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาครับ สิบโมงยี่สิบห้านาทีนะครับ ก็ อู่อภิชัยออโต้ครับ ซ่อมเบนซ์ บี เอ็ม โฟล์ค วอลโว่เป็นยุโรปเฉพาะทางผมช่างปืดครับ พอดีพอดีเพิ่งตื่นนะมีลูกค้ามารอตั้งแต่สามโมงนะครับวันนี้นัดไว้และลืม ให้มารอชั่วโมงเลยขออภัยนะครับก็ตอนนี้ลูกค้าคงจะ ไปหาอะไรทานกันก่อนนะเย็นค่อยมารับรถผมนัดไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็เป็น อี หกสิบ นะครับเครื่องยนต์ดีเซลที่มาจากสระบุรีแหละครับ ที่คราวที่แล้วมา ทำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคันสีดำนะครับก็นัดไว้เกี่ยวกับน้ำมันเครื่องหยดรั่วลีก นะครับก็พอดีมีของสต็อกอยู่พอดีเลยลืมลืมแล้วไม่ได้สั่งด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาในสต็อกออกมาใช้ก่อนนะครับวันนี้นะ ก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเครื่องลีกรั่วนะครับ ไหนๆรถก็จะเข้ามาซ่อมแล้วนะครับท่านจะได้เห็นนะในกรณีเครื่องยนต์ เอ็น สี่สิบเจ็ด เครื่องยนต์ดีเซลไม่ว่าจะเป็นเบนซ์หรือ บี เอ็ม ก็รับชมด้วยกันได้นะครับมาแล้วครับนี่ครับ นะยางฝาครอบวาล์วครับ คือเส้นนี้นะที่ผมเคย นำมาเสนอคราวที่แล้วนะครับเป็นของ จี แอล ซี ใช่ไหมฮะนะอันนี้เป็นของ เอ็น สี่สิบเจ็ด เครื่อง เครื่องดีเซลของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับหน้าตาแบบนี้ครับนะบวกครับ ยางเบ้ารองหัวฉีดสี่ตัว ในของใหม่ครับ แบบนี้ฮะ นะสี่ตัวหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นะตรงนี้ก็จะกันเฉพาะวงหัวฉีดนะครับเพราะนั้น หน้าที่สำคัญนะหน้าที่หลักของยางพวกนี้นะครับ นะก็คือป้องกันไม่ให้น้ำมันเครื่องลีกรั่วนะครับออกจากตัวเครื่องนั่นเองทำหน้าที่เดียวเลย นะครับโดยเวลาเรา ปิดฝาครอบวาล์วไปแล้วนะ มันก็จะมาบีบอัด ตัวนี้ กดไว้กดยางนี้ไว้ให้กั้นไว้ระหว่างฝาสูบกับฝาครอบวาล์ว นะครับนะก็ ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะเพื่อจะ ให้ท่านได้ ดูคร่าวๆนะจะได้มีความเข้าใจกัน นะก็ขออนุญาตนิดนึงเอากระดาษมาเดี๋ยวมีตัวอย่างมายกให้ดูเลย นะเพื่อความเข้าใจง่ายครับแล้วก็ ทุกคันจะเป็นแบบนี้หมดนี่ฮะ นะผมก็ลงทุนนิดนึงนะ เอาฝาสูบขึ้นมาให้ท่านดูเลยนะครับหน้าตาฝาสูบจะเป็นแบบนี้ครับ นะ นี่ฮะเป็นแบบนี้ฮะ นะครับเดี๋ยวกดกล้องลงมาให้ดูนิดหนึ่งหน้าตาฝาสูบเป็นแบบนี้ครับ นะเห็นเป็นยาวๆอย่างเงี้ยครับนี่คือหลังฝาสูบครับ อันนี้หน้าฝาสูบอยู่นี่ครับสูบหนึ่งสูบสองสูบสามสูบสี่นะครับเดี๋ยวให้ดูในแนวเอียงหน่อยท่านี้ครับ นะท่านจะได้เห็น มุมกล้องที่ท่านเห็นข้างนี้ก็คือข้างขวา ขวาของเครื่องนั่นเองนะข้างนี้ส่วนมากอ่ะจะรั่วลีกรั่วตรงนี้ครับ ขอบขอบเนี่ยครับแล้วก็หยดลงไปตรงนี้ฮะ หยดไปที่ท้ายฝาสูบตรงนี้ครับ นะทำไมถึงชอบรั่วแนวนี้ นะเพราะเครื่องมันจะวางเอียงนี้ องศาเครื่องจะเอียงเพราะฉะนั้น เวลาเครื่องเอียงน้ำมันเครื่องที่มันถูกกระเซ็นมาทางด้านบนเนี่ยมันจะไม่ไหลออกด้านบน เพราะมันไหลตามแรงโน้มถ่วงโลกน้ำหนักมันก็จะไปกดที่ข้างล่าง น้ำมันเครื่องมันก็ค่อยๆไหลเยิ้มไป ข้างๆมันก็มาชนขอบนี้ มันก็รั่วตามสันเนี่ยฮะสันขอบนี้ นะรั่วออกไป นะครับก็ ยางเส้นนี้นั่นเองนะที่มาเป็นตัวคั่น นะครับนะส่วนยางว่าหัวฉีดครับ ก็มาคั่นตัวนี้ครับเป็นวงๆแบบนี้ครับเดี๋ยวยกให้ท่านดูนี่ฮะ นี่ฮะมาอยู่อย่างนี้ครับเวลาอยู่ข้างล่างมาถูกกดอยู่แบบนี้ นะยางว่าวหัวฉีด ครับทีนี้เรามีฝาครอบวาล์วอันใหม่ให้ท่านดูอันหนึ่งนี่ครับ หน้าตาฝาครอบวาล์วแบบนี้ของใหม่ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ ให้ใครเลยนะ เลยเอามาเป็นตัวอย่างให้ท่านดู นะในกรณีที่ ฝาเนี่ย ร้าวในนะครับหรือ ใส่ยางไปแล้วมันไม่อยู่ส่วนมากจะต้องเปลี่ยนทั้งชุด ตัวนี้ก็เป็นหมื่นนะครับน่าจะมีกระป๋องหายใจอยู่ แล้วก็กระป๋องนี้จะรั่วลีกนะต้องดูว่าสาเหตุที่น้ำมันเครื่องรั่วรั่วมาจากตรงไหน แล้วจะต้องเปลี่ยนตัวไหนถึงจะทำการแก้ไข ส่วนคันนี้ไม่น่าจะต้องเปลี่ยนฝาครอบวาล์วเปลี่ยนเฉพาะยางฝาครอบวาล์วพอ นะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้รั่วที่จุดสำคัญ นะก็นี่ฮะอย่างที่เห็นมันจะครอบอยู่ท่านี้ครับ อ่าเนี่ยฮะผมว่าฝาตรงรุ่นมาให้ท่านดูเลยนะท่านจะได้เข้าใจมุมเนี่ยครับที่มันเครื่องมาไหลเออ เนี่ย ไหลเออ นะมาถึงหลังฝาสูบเลยด้านหลังของฝาสูบนะครับตรงนี้จะมากมากกว่า นะเวลาเราเปิดฝากระโปรงมาเรามอง ซ้ายมือท่านเลยก้มไปดูจะเห็นแนวเนี้ยไหลเลยชัดเจนมากแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่เห็นชัดเจนนะครับ นะก็คือในเบ้าในแอ่งนี้ แอ่งที่หัวฉีดอยู่เนี่ยสี่สี่หัว นะ ถ้าเกิดมันลีกรั่วมากข้างในเนี้ยในหลุมเนี้ยจะเป็นมีแต่น้ำมันเครื่อง นะครับบางคันนะอยู่ในเวิ้งเนี้ย นะ เลี้ยงปลากัดได้เลยก็คือมันเยอะนะก็คือท่านี้เองด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ นะเนี่ย วงวงนี่คือยางเบ้าหัวฉีดเนี่ย ก็จะยึดยึดติดแบบนี้ครับ ถูกสวมอยู่แบบนี้ครับ ทั้งสี่ตัว นะครับ นะอ่าโอเคนะฮะหวังว่า อ่าก็คงเข้าใจนะ มีกำหนด นะแล้วแต่สภาพการใช้งาน ส่วนมากยางชุดนี้ไปไม่เกิน เจ็ดหมื่นกิโลหรอกครับเจ็ดหมื่นแปดหมื่นกิโลหรอกครับแถวนี้ถึงเป็นจะของแท้ห้างก็เถอะ นะมันจะ อยู่ได้ในระดับ ที่ผมบอกนะเพราะว่าการถูกบีบอัดมันจะมี สเปคของมันเมื่อมันถูกบีบอัดแล้วเนี่ยค่าที่มันเราขันน็อตของฝาวาล์วมาบีบเนี่ยเท่าไหร่ก็คือได้เท่านั้นมันจะกดได้แค่นั้น นะถ้ายางมันยุบตัว นะครับหรือผ่านการใช้งานมาหลายปีหรือเจอความร้อนมันก็จะทรุดพอมันทรุดลงเนี่ย เราจะไปขันน็อตที่ฝาครอบวาล์วให้กดให้มันบีบมันลงไปอีกได้ไหมไม่ได้แล้วนะครับ นะมันคือมันมีระยะของมันบีบกดได้แค่นี้ ก็คือเท่านี้ส่วนยางจะยุบไปก็ยุบไป ยุบไปน้ำมันเครื่องก็รั่วออก นะแค่นั้นเอง นะวิธีการแก้ไขก็ไม่ใช่ขันน็อตฝาครอบวาล์วย้ำลงไปไม่ใช่ ให้ซื้อตัวนี้มาเปลี่ยน นะครับ นะก็ไปเป็นชุดนะโอเคนะเดี๋ยวผมจะได้เอาลงเลยนะครับ นะจะได้ไม่เกะกะนะครับ นะฝาสูบนะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง ก็ จะพยายามทำทุกทางนะที่ให้ท่านมีความเข้าใจกัน ให้ได้ง่ายที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะครับเมื่อถึงกำหนดนะก็เปลี่ยนไปนะชุดนี้ นะครับตอนนี้ หลักตัวที่สองนะครับนะ ก็คือแหวนรองหัวฉีด นะส่วนมากเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วจะไม่ค่อยเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดกันนะครับอ่านี่ของแท้นะ เนี่ย แหวนรองหัวฉีดสี่ตัว นะครับทำไมถึงต้องเปลี่ยน แหวนรองหัวฉีดด้วยครับเพราะว่าแหวนรองหัวฉีดเนี่ยอยู่บนฝาครอบวาล์ว เวลาจะเปิดฝาครอบวาล์วชิ้นนี้ออก เวลาจะเปิดฝาครอบวาล์วชิ้นนี้ยกออก จะต้องถอดหัวฉีดออกก่อนนะผมที่ต่างว่าตัวนี้คือหัวฉีด ของ บี เอ็ม แล้วกันนะมันจะถูกปักอยู่แบบนี้ หัวฉีดจะถูกปักอยู่แบบนี้ เห็นไหม ถ้าท่านดึงฝาออกมันออกไม่ได้มันติดหัวฉีด นะ เพราะฉะนั้นนะเวลาถอด ฝาครอบวาล์วก็ต้องถอดหัวฉีดเนี่ยออกมาก่อน จึงจะ เปิดฝาครอบวาล์วออกไป จากฝาสูบ นะครับเพราะนั้นเมื่อเราถอด หัวฉีดออกมาแล้วเราต้องทำการเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีด ทุกครั้งนะครับแบบที่ผมบอกมันถูกการบีบตัว นะแรงอัดมันก็จะไปกัดที่แหวนรองหัวฉีดให้บิดเบี้ยวนะเดี๋ยวผมพอจะมีตัวอย่างให้ท่านดู จากรถคันที่แล้วนะครับเพราะนั้นส่วนมากจะโดนลักไก่กันไม่เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดนะเพราะว่า ใช้ตัวเดิมแล้วบีบลงไปเลย นะจะด้วยสถานการณ์ใดผมก็ไม่ทราบบางคันเคยมีแบบนี้มาแล้ว แล้วแรงอัดมันรั่ว นะแล้วเราก็มา เปิดเช็คเราก็ถามลูกค้าลูกค้าบอกเอ้าเพิ่งไปเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วมาเดือนที่แล้วเอง พอถอดมาเนี่ยแหวนรองหัวฉีดเนี่ยมันแกว่งมันเบี้ยวอ่าเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูแบบแบบไหน นะครับ นะ นะ ก็เดี๋ยวดูตัวที่มันมีรอยกัดนะท่านจะได้มีความเข้าใจขออภัยนิดหนึ่งนี่ นะ มีของเก่าอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ เก็บไว้ออกคลิปนี่แหละครับนะเยอะเหมือนกัน นี่ฮะ นี่ครับ นะก็ ถ้าเกิด มันถูกแรงกัดรูมันก็จะใหญ่แบบนี้ครับ เห็นไหมมันเคิร์ฟ แล้วตรงเนี้ยมันกำลังกัดไปเรื่อยนะถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็กัดจนขาด นะผิดกับของใหม่ครับ ของใหม่มาแบบนี้ครับรูจะเล็กกว่าเห็นไหม เห็นไหมแต่จริงๆแล้วมันเป็น แหวนที่ขนาดเท่ากัน เห็นไหมอันนี้ของใหม่รูจะเล็กรูในท่านดูที่รูในนะเนี่ย เทียบให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมรูนอกเควกแล้ว มันกัด นะนี่ฮะก็เหมือนกัน นะที่ผม ถอดมานี่ก็กัด เนี่ยกัดกัดจนเคว้กอะเนี่ยเนี่ยให้ดูอะเนี่ย รูเริ่มใหญ่แล้วไหมฮะ อันนี้ก็เช่นกันนะ อันนี้ก็ของ บี เอ็ม เหมือนกันนี่ฮะ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เห็นไหมดูจะเล็กนิดหนึ่ง นะแต่เมื่อถูกการบีบแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับก็คือตัวนี้เดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับใส่ตัวนี้เข้าไปโอเคนะ ก็ระวังจะโดนลักไก่นะครับถ้าเกิดเรา ไปเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วนะเดี๋ยวจะเสียเงินสองรอบ ก็ให้เขาเปลี่ยนไปด้วยเลยนะครับบวกอีกหนึ่งจุดนะครับที่เครื่องยนต์ ดีเซลเนี่ยชอบรั่วมากนะก็เป็นตัวที่ จุดบอดเลยหัวใจสำคัญเลยที่มันเครื่องรั่วมาจากด้านหน้า ไม่ใช่ซีลข้อเหวี่ยงหน้านะครับนั่นก็คือเนี่ย ฝาเพลา balance นะครับอันนี้ของแท้ แท้เลยนะครับนะ ก็ของใหม่เป็นแบบนี้ อยู่ในนี้เลย นะ O-ring ก็จะเป็นสีออกม่วง น้ำตาลน้ำตาลหน่อยแบบนี้ม่วงม่วง นี่ฮะ เพลา balance จะมีสองตัวซ้ายกับขวามันจะขนาบอยู่ข้างผู้เล่เลย นะพูดง่ายๆมันจะอยู่ข้างผู้เล่ใหญ่ผู้เล่ใหญ่ นะอยู่แปะอยู่ข้างๆสองอันเลย นะน้ำมันเครื่องก็จะ leak รั่วมาจากตัวนี้ครับรั่วมานะครับทีนี้ผมมีตัวอย่างให้ท่านดูคราวที่แล้วนี่ครับ ฝาเพลา balance ตัวเก่า นะ เห็นไหมอันนี้ของเก่านะ อันนี้ของใหม่ดูสีผิดกันแล้วเห็นไหม สีผิดกันแล้ว นะเกิดจากความร้อนเพราะมันอยู่กับเสื้อสูบแล้วน้ำมันเครื่องก็ มันเปียกอยู่กับน้ำมันเครื่องด้วยทำให้ความร้อนเนี่ย ทำให้พลาสติกเสื่อมอายุนะครับแล้วข้างในพลาสติกเนี่ยก็จะมี O-ring นะแบบที่ผมเคยบอกแบบนี้ นะซึ่งโดนกันบ่อยมากนะ นี่ฮะมันแน่นพอแงะออกแทบจะขาดแล้วมั้งครับเนี่ยเนี่ยมี O-ring อยู่เห็นไหม O-ring อยู่ในร่อง นะครับเดี๋ยวผมแงะเอามาให้ดูก็แล้วกันนะจะได้มีความเข้าใจไอ้ O-ring ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเฉพาะ O-ring ได้ นะครับ นี่ฮะเปลี่ยนเฉพาะ O-ring แบบนี้ได้ ไปเทียบร้านวัสดุก่อสร้างก็ได้ ส่วนมากทำกันแบบนี้ทั้งนั้น นะสุดท้าย O-ring ไม่ได้คุณภาพใช้ไปไม่กี่วันรั่วอีก อันนี้คือจุดบอดนะที่เราเข้าอู่ที่ไม่ได้มาตรฐาน แล้วเขาคิดอยากจะใส่อะไรก็ใส่ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อมาร้านวัสดุก่อสร้างร้านอะไรใกล้บ้าน แล้วก็เขาก็เทียบเอาความหนามันเส้นรอบวงมันแล้วก็ซื้อมาใส่เส้นละสามสิบบาทสี่สิบบาท แล้วก็มาคิดท่านสักห้าร้อย <laughs> อันนี้เจอมาเยอะผมแงะทิ้งเยอะมากนะ ฝา นะทีเนี้ยทำไมถึงต้อง เปลี่ยนทั้งทั้งตัว ฝาเนี่ยมันกรอบแล้วนะถ้าเกิดว่ามันแตกหักหรือมัน หลวมรุนมันอาจจะหลุดไปเลยนะแต่มันก็คงยากเข้าใจ นะแต่ พระเอกของเรื่องก็คือโอลิงที่มันทนความร้อนได้สูง อยู่ได้เป็นหลายหมื่นกิโล เผลอบางคันเป็นแสนกิโลเลยจากป้ายแดงไม่เคยเปลี่ยนเลยโอลิงเนี่ยมันทนได้ แต่สีพลาสติกเนี่ยมันค่อยเปลี่ยนก็จริงแต่มันจะไม่กรอบแตกนะฮะ นะแต่เราพูดถึงว่าถ้าเราลืมไปเลยใช้ไปนานจัดสิบกว่าปีแล้วเนี่ย มันเกิดกรอบแตกและไอเนี่ยมันหลวม นะพอรถ ทำเครื่องยนต์ทำงานอยู่มันขยับขยับตัวหรือแตกหรือหลุดออกมาเลย นะสภาวะที่ข้างในมันอาจจะ กรอบหักหมดแล้วก็เป็นไปได้เป็นไปได้เหมือนกันเพราะนั้นใช้วิธีการนะยกทั้งตัวแบบนี้เลย ชัวร์กว่าถึงแม้ว่าตัวนี้จะราคาเป็นพัน ก็ต้องจ่ายดีกว่าเพราะมันเป็นตัวสำคัญ นะผมก็จะเปลี่ยนให้ทั้งตัวแบบนี้ทุกคันเลย นะแล้วใช้ของแท้หมดไม่มีเทียบนะครับก็ระวังเวลาเข้าอู่จะโดนลักไก่เรื่องนี้นะ ก็คิดสักตัวละพันก็ได้เนี่ย <laughs> นะไปซื้อมาสักสี่สิบบาทห้าสิบบาทเยอะแยะ นะของผมมีเป็นโกดังเลย นะเป็น ไม่ใช่พันตัวน่าจะหลายพันตัวเนี่ยถ้าจะเทียบกับแบบนั้นเรื่องโอลิงนะ นะครับ ก็ เราไม่ได้ทำแล้วในยุคนั้นนะแต่อะไรก็ยังเก็บอยู่นะแต่ก็แจ้งไว้ว่าหากท่านเจอแบบนี้ต้องถามช่างให้ดีว่าฝา balance มาทั้งฝาไหมหรือเปลี่ยนเฉพาะ O-ring นะครับเราเพราะมันอยู่ลึกค่อนข้างลึกต้องเอาไฟฉายส่องเข้าไปจะเห็น บางทีท่านไม่เห็นแล้วเวลาเขา เขาเปลี่ยนเขาอาจจะเอาซากคันอื่นโยนให้ท่าน โยนให้ท่านมาก็เปลี่ยน นะก็ไม่แน่เหมือนกัน นะช่างที่มัน คิดสั้นมันมีนะช่างที่มันคิดว่าตัวเองรู้เจ้าของรถไม่รู้ มันมีอยู่ในโลกนี้จริงนะ วันหนึ่งเขาก็ไปเจอที่อู่ ต่อไปอู่ข้างหน้า ก็ไม่เป็นไรก็ได้เงินเข้าอู่ไปแล้วก็ปล่อยมันนะส่วนมาก ช่างจะคิดตื้นๆแบบนี้เยอะ นะไม่ได้ว่านะแต่มีอยู่มีอยู่จริงอันนี้เราต้อง ทำความเข้าใจกับตัวช่างด้วยนะครับก็ ไม่ต้องเป็นคนดีมากหรอกครับ นะ นะอย่าเป็นคนดีมาก คนดีมากไม่มีใครเห็นความดี นะครับก็เอาแค่พอดีนะเอาแค่ทำแค่ แค่ถูกต้องอ่ะเข้าใจกันตรงไปตรงมาก็จบ นะครับ นะ ก็แบบนี้ครับฝา balance นะให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะผมเก็บไว้แล้วนะระวังโดนลักไก่ครับจุดนี้โดนกันบ่อยมากเลยนำมาแจ้งนะ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ผมพักรถไว้ลูกค้ามาจอดในเก้าโมงผมสิบโมงตื่นสิบโมงขออภัย ผมลืมจริงเพราะวันหนึ่งมันหลายเรื่อง นะครับเมื่อวานก็ดึกอีก ทำ อี ซี หก นะดึกมาก ก็เดี๋ยวยังไงก็ไหนๆลูกค้ามาจอดแล้วรองรับแล้วเดี๋ยวเราก็ทำไปวันอาทิตย์นะก็ ฝากไว้นะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยปลอดภัย ไปเที่ยวกันเซลฟี่กันมีความสุขกับครอบครัวนะครับเวลาอย่าให้มันหมดไปไร้ค่า นะครับพยายามพูดคุยกันกับลูก นะบางที เขาอาจจะขาดความเข้าใจอะไรบางอย่างนะครับแล้วเราเราได้พูดคุยก็เออ นะเป็นความอบอุ่นในครอบครัว นะครับเพราะว่าพ่อแม่ส่วนมากแล้ว ก็รักลูกนั่นแหละมีอะไรก็ให้ลูก แล้วก็นึกถึงลูกเป็นอันดับแรกนะเพราะบางคนก็แก่แล้วเขาไม่ต้องการอะไร นะตายไปทรัพย์สมบัติมันก็เอาไปไม่ได้ ใช่ไหมสิ่งที่มันเหลืออยู่คือความทรงจำกับความรู้สึก นะที่มันหล่อเลี้ยงคนที่สูงอายุอยู่ นะครับ นะเขาไม่ได้ หวง สมบัติเขาไว้หรอกเพราะเขาไปไม่ได้ นะเพราะนั้น เราแค่ทำหน้าที่ ลูก ในบางครั้งให้มันสมบูรณ์ วันหนึ่งพ่อแม่จากไปเราจะเสียดาย นะเราจะไม่มีความทรงจำดีๆไว้ ให้จำนะครับก็มีเท่านั้นแหละนะผมก็ ใช้แนวทางนี้มาโดยตลอดนะครับแต่ไม่รู้ว่า มันจะได้ผลดีมากน้อยแค่ไหนนะแต่ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยปลอดภัยนะขับรถไปมองกระจกข้างกระจกหลัง ให้สัญญาณไฟเลี้ยวทุกครั้ง ก่อนจะเปลี่ยนช่องทางเดินรถ นะครับทุกครั้งนะให้สัญญาณก่อนสามวินาทีหรือห้าวินาที คันที่ตามมาด้านหลังครับเขาจะได้เดาใจเราถูก นะว่าเราจะไปข้างขวาเราจะเปลี่ยนช่องทางซ้ายไปขวา เขาจะได้ชะลอรถ นะหรือหลบเรา นะเขาจะได้ตัดสินใจได้ถูกต้องทำให้มันไม่เกิดอุบัติเหตุกัน นะทุกวันนี้ที่มันเกิดก็เพราะ โยกเปลี่ยนช่องทางโยกปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวปั๊บ <laughs> คือคือล้อเนี่ยเข้าไปในช่องทางเขาก่อนแล้วค่อยยกไฟเลี้ยวตาม นะส่วนมากปัญหามันจะเกิดขึ้น นะ ก็ อยากจะบอกจุดบอดนะครับที่มันเกิดขึ้นนะ ก็ ขอให้ทุกท่านนะ มีความสุขกันในวันนี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาทำงานต่อ นะครับ อนุเงินเดือนนะรับสภาพต่อไปนะครับ ก็ เดี๋ยวผมกินกาแฟสักแก้วก็ไปทำรถละเริ่มถอดละค่อยๆถอดพอเดี๋ยวเย็นก็จะรับรถ นะครับก็วันนี้คงมีนัดคันเดียว นะเมื่อวานก็บอกไปหลายเรื่องแล้วเดี๋ยวจะ ทำคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วกัน นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe นะยังไงช่วยกดให้ผมหน่อย ผมจะได้ดูยอดว่ามีคนดูอยู่ไหม แล้วมัน ยอดติดตามผู้ติดตามมันเพิ่มขึ้นไหม นะจะได้มีกำลังใจ นะทำคลิปที่มันเป็นเชิงลึกขึ้นไปเพราะถ้าไม่มีคนดูมากเนี่ยผมก็เท่ากับพูดไปแล้วต้องพูดซ้ำในคลิปต่อไป นะซึ่งบางทีก็เหนื่อยการพูดซ้ำไปซ้ำมาผมต้องการพูดในสิ่งใหม่ๆมากกว่า ที่มันยังพูดไม่หมด นะครับ ส่วนท่านที่ดูผมเพิ่งเข้ามาก็ลองย้อนดูคลิปเก่าๆแล้วกันนะฮะพันกว่าคลิป พันห้าร้อยกว่าคลิปนะครับก็ ผมช่างปื้ดนะครับเจอใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ